ทริปวันนี้ผมจะเอาจักรยานเนี่ยไปกรุงเทพเพื่อจะปั่นทริปทั่วไทยแบบว่าชีวิตเราจะไปได้ไกลแค่ไหนระหว่างทางที่จะไปถึงกรุงเทพสิ่งที่ต้องทำให้ผมดูไม่ได้ ขยะ ซ้ายขวาบอกตรงๆเลยว่าผมเนี่ยอคติมากๆกับคนที่ทิ้งขยะ การไปครั้งนี้มีอะไรมากมายเลย แต่ผมจะไปจบที่การไปดูบอลปัตตานี FC เนื่องจากว่าเป็นปีแรกที่ปัตตานี FC ขึ้นดิวิชั่น 3 ซึ่งแข่งที่กรุงเทพไปนัดแรกเลย จะไปเจอกองเชียร์โฮพาคน3จังหวัดที่กรุงเทพเนี่ยไปด้วยเทนวันนี้มันแน่นอน
Yes, I go. Yes, yes, I go. Yes, I go. Yes, I
นี่จากตัวเอง โอเค เดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกัน ผมขอเติมลมรถก่อน เติมได้เลยใช่ไหม ทุกคน ผมพร้อมแล้ว รู้ไหมทริปวันนี้ผมกำลังจะเอาจักรยานเนี่ยไปกรุงเทพเพื่อจะปั่นทริป ทั่วไทยแบบว่าจริงจังแล้ว ไอ้ที่3จังหวัดเป็นแค่น้ำจิ้ม คือการไปครั้งนี้มีอะไรมากมายเลย แต่ผมจะไปจบที่การไปดูบอลปัตตานี FC เนื่องจากว่า เป็นปีแรกที่ปัตตานี FC ขึ้นดิวิชั่น 3 ซึ่งจะไปแข่งที่กรุงเทพและผมจะไปนัดแรกเลย จะไปเจอกองเชียร์โฮผมจะพาคน3จังหวัดที่กรุงเทพเนี่ยไปด้วย จะดูว่าพาได้กี่คนเพราะว่าบางทีพวกเขาไม่ว่างไง ผมจะเอาจักรยานของผมเนี่ยไปขึ้นสถานีรถไฟ แล้วก็ไปนอนกรุงเทพโอ้โหวันนี้คอนเทนต์วันนี้มันแน่นอน แล้วก็การปั่นทั่วไทยของผมหลายคนก็งงทำไมยาซีนโผล่ตรงนู้นโผล่ตรงนี้ไปนู่นไปนี้ ผมอยากจะบอกว่าทริปไหนที่ปั่นทั่วไทยอ่ะหลังชื่อคลิปอ่ะมันจะเขียนว่าปั่นทั่วไทย EP 1 2 3 4 ก็ว่ากันไปนะ เพราะว่าการปั่นทั่วไทยของผมมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยถ้ากูไม่เก็บทุกจังหวัดกูจะไม่กลับบ้านตัดเด็ดขาดอะไรไม่ใช่ คือผมไปเก็บหลาย ๆ จังหวัดปุ๊บผมก็กลับมาทำธุระเสร็จผมก็ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะผมก็มีภารกิจที่ต้องทำที่บ้าน ผมไม่ได้วางงานแบบให้ว่างทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยโอเคไปละ เดี๋ยวผมจะวางกล้องหน้าแล้วกันนะ โอ้
สอง
วาเซ
เอาไปที่บ้านนะ
ที่ตัวอิหม่ามจะมาติโกขอบคุณมาก
เวลาหิวๆไปนะเดี๋ยวสัก
อย่ามาเซ อย่า นี่ก็เป็นร้านมอเตอร์ไซค์ที่ <laughs> ผมมาแบบว่านี่คือบ้านผมใช่ไหม ผมมาตลอดใช้บริการครอบครัวของผมพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย ไปละ ระหว่างที่ปั่นจักรยานผมชอบฟังหนังสือเสียงพลางๆ ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือมากๆ เพราะว่าผมเชื่อเหลือเกินนะชีวิตเราจะไปได้ไกลแค่ไหนอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราอ่านหนังสือมากแค่ไหน บางทีอ่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง เราไปอ่านหนังสือเอาความผิดพลาดของคนอื่นเนี่ยมาเป็นบทเรียนของเราแม่งโคตรกำไรเลยบ้างไหม นี่ผมเจอพี่เขาครับทุกคน ผมเจอครั้งสุดท้ายที่เซ็นทรัล
ใช่
โอ้ฝนตก โอเค
ว้าว
โอเค เจอกัน
พี่ขอบคุณนะ
ครับ
ขี่ดีๆนะคะ
ครับ คือตอนนี้ฝนใกล้ตกแล้ว นี่ก็เป็นระหว่างทางที่ผมอยู่นะครับ ระหว่างทางที่จะไปถึงยะลาก็น่าอีกจะไม่กี่กิโลแล้ว สิ่งที่ต้องทำให้ผมเปิดกล้องอีกทีนึงเผื่อผมดูไม่ได้ ผมกะว่าจะไม่เปิดกล้องแล้ว แต่ทุกคนดู คือแบบโอ้โหขยะ ซ้ายขวา ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าไอ้คนที่ทิ้งเนี่ยเขาคิดยังไง บอกตรงๆเลยว่าผมเนี่ยอคติมากๆกับคนที่ทิ้งขยะ คนที่ทิ้งขยะเนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่ว่าทิ้งขยะ แต่มันบ่งบอกถึงจิตใต้สำนึก และก็บ่งบอกถึงชีวิตคนนั้นด้วยว่าเขามีคุณภาพชีวิตที่ไม่เป็นระเบียบเอาซะเลย จริงการที่คนเราคนหนึ่งทิ้งขยะมันไม่ใช่แค่ทิ้งขยะนะ มันบ่งบอกถึงอะไรหลายอย่าง แล้วเพื่อนๆคิดดูนะ ถ้าหากว่ามีแบบพ่อแม่เขาอ่ะต้องเป็นคนมาเก็บขยะ อยากจะถามว่าเขาจะทิ้งไหม ตอนนี้น้ำมะพร้าวสดอะ Berapa kok kak? สวัสดีครับ เอวีว่าไง สวัสดีครับลุง
อ๋อน้องนั่ง
ครับ เอ้ย ตอนนี้ผมถึงแล้ว
อยู่ตุรกี มาจากสวิตเซอร์แลนด์ อันนี้ยูทูบเบอร์ไทยแลนด์ยาซีน
Switzerland? Really? Oh, cool. เจอฝรั่งด้วยมา เนี่ยเขาบอกผมว่า เนี่ย การที่เขาออกทริปเนี่ยนะเขามีกางเกงแค่สองตัว เสื้อสองตัวเนี่ย คือทุกอย่างที่เขาพามา So what's this like? In case of you boring or something?
Hmm?
So you watching movies or what?
No, Google Maps.
Oh, cool, bro. Really? So now you're professional on it. I mean, for a touring bike, right?
Wow, I do
How many years you've been biking?
10 years,
Wow. Really?
40,000 kilometers.
I just about like 400 kilos, that's it. I'm so beginner, bro. <laughs> Really? คิดดูนี่แค่ตรงนี้กับตรงนี้ What the <laughs> Wow, man. My new experience, bro, really. Whoa. What is this?
My phone camera charger.
This camera charger?
No charger.
Like this?
Put the battery on you.
What? เขาบอกเขาต้อง control น้ำหนักทุกอย่างนี่คือที่ชาร์จแบตโทรศัพท์เขา Wow, all handmade? Are you mechanic or something?
No, I just make holes <laughs> in it.
อ๋อถ้าเพื่อนๆต้องการดูเว็บไซต์เนี่ยนะ lifecycle.org สามารถดูได้เลยของพี่เขา
All of four travel, different travel, not just one.
อ๋อ อ๋ออ๋อเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ว่าครั้งเดียวแล้วไป แบบว่าหลายที่เขาไปแบบเก็บมาไม่ใช่ว่าทีเดียวทั้งหมด
Thank you.
Yeah.
Thank you.
<laughs> ไปแล้ว
ไปลงไหนอะ
ลงกรุงเทพครับน่าจะเป็นหัวลำโพงขอบคุณมากครับ โอ้เรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้ดูพวกพี่ๆเขาช่วยผม มีอาจารย์
ค่าระวางไม่กี่บาท
เนี่ยแม่พาพอดีเนี่ยมีแม่ค้าเป็นแฟนคลับ Yes I Go และผมต้องการซื้อพอดีเลย ก็เลยเดินมาซื้อกะทักก็เลยซื้อร้านกะเลย
ได้ค่ะ
โอเคอันนี้นะ
รู้สึกว่าครั้งล่าสุด เราดูของเขา
ใช่ครับโอ้
ของ ไม่ดูติดตามช่อง ถ้าเราเป็นผู้ชายนั้นเราขอกอดสักที
ขอบคุณมาก โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครั้งแรกในชีวิตผมขึ้นรถไฟประเทศไทยดูเอ้ยไม่ใช่ครั้งแรกดิผมเคยขึ้นจากกรุงเทพไปกัมพูชา10 บาทเองผมตกใจเลยเนี่ย10 บาท คือแบบเฮ้ยถ้าที่ปัตตานี20 บาทเนี่ยพวกเขามาช่วยผมยกใจดีมากๆให้เหรอครับเนี่ย
ค่ะ
ขอบคุณมาก วาเซกะ
แม่ค้าคนสวย ขอถ่ายเองนะ
ได้ครับ เนี่ยผมถือกล้องด้วย
ได้
ทำบล็อกอยู่
นาทีจะมาแล้ว
อ๋ออีก5 นาที โอเค ไปแล้วครับ มาเซกะนะอย่าโอ้โห คลิปวันนี้รายละเอียดเยอะนะ ผมว่า สถานียะลา คันที่2 22 ผมด้านล่าง
มันจะมีคนนั่ง โอเคไปสินั่งเลย
หนึ่ง
ขอบคุณมากพี่แบวีแบอาจารย์ของน่ะบ๊ายบายมาสิ ครับ
ห้องเนี่ยก็คือ ห้องเนี่ยมันนอนได้2คนนะ มีการขึ้นเตียงตรงนี้อีกเตียงหนึ่ง แต่ว่าตอนที่จองเนี่ยทุกห้องมันเต็มหมดยกเว้นห้องผมแล้วก็ไม่มีใครจองผมก็เลยจองคนเดียว22ผมไม่รู้ว่าจะมีใครกล้าจองนอนกับผมไหม ฉันเอง เพราะผมเป็นคนไม่น่ารักไงใครๆก็ไม่อยากอยู่ด้วย I found love for me darling just do it right in for me. เดี๋ยวเขาจะมีการจัดเตียงให้ถ้าจำไม่ผิด งั้นผมเอาแค่หมอนก็พอแล้ว
ตอนนี้นะครับ ผมรอใกล้ถึงหัวลำโพงละเท่าที่เช็ค Google Map ซึ่ง late ประมาณ late เกือบชั่วโมงครึ่งอะชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงอะโอ้
คือเนี่ยน่าจะบอกให้ของผมเยอะมากๆเห็นปะ เนี่ยด้านหลังนี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอเวลาลงรถไฟเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดกล้องได้ไหมเพราะว่ามือผมคงไม่ว่างอ่ะเพราะของหลายอย่างมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจจะเจอกันตอนที่ผมไปรับจักรยานเลยนะที่ห้องรับของอ่ะ
เนี่ยเอาตรงๆเลยนะ ตอนนี้ผมกลัวมากๆ ผมไม่เคยขี่จากมอเตอร์ไซค์ขี่จักรยาน หรือไม่เคยขับรถที่กรุงเทพเลย แล้วดูเส้นทางโอ้โห คือแบบทั้งรถทั้งอะไร เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ จะไปหาเพื่อน Wedding ya siapa dah hidup atas sika kita.
โอเคทุกคน ไม่ต้องงงนะว่าทำไมอยู่ดีๆมาโผล่ตรงนี้ คือแบบโหโคตรนรกเลยเนี่ย <laughs> รู้ไหมเดี๋ยวค่อยอธิบายเขาเดี๋ยวค่อยทำให้รู้จักเขา คือตอนที่ผมมาปั่นจักรยานกรุงเทพอ่ะ คือผมไม่รู้เส้นทางหลักเส้นทางรอง เพราะฉะนั้นเวลาผมปั่นเนี่ยผมก็ใช้ทาง Google Map และมันก็พาผมไปยังถนนแบบเส้นทางหลักแบบถูกกฎหมายจริงๆเลยอะเส้นทางแบบหลักเลยอะ โหยังกันนรกบอกเลยคือแบบเอาตรงๆอะกรุงเทพไม่ใช่สไตล์ผมเลย รถเยอะอากาศร้อนแล้วก็แบบบางที่ผมขับอ่ะคนอยากจะเปิดประตูก็เปิดผมเกือบคว่ำอ่ะ คือแบบโอ้ เหนื่อยดีนะที่รู้สึกพอกลางทางแล้วผมโทรให้พี่ชายของผมแบบนี้เป็นคนยะลาแต่เขามาใช้ชีวิตที่กรุงเทพเขาผมจะมานอนบ้านเขาแล้วก็จะเล่นบอลคืนนี้ยาเทียมแล้วก็จะแบบ
เล่นปิงปอง
พรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรแข่งว่ายน้ำแข่งปิงปองแล้วก็มีแบบพรุ่งนี้ผมจะปิดคลิปที่พรุ่งนี้ไงคลิปนี้ก็คือ
กิจกรรมอะไร แข่งชกมวย
ไปดูบอลปัตตานี FC นะ
จัดไปตื่นเต้นมาก
ซึ่งเพื่อนๆใช่แล้วเพื่อนๆรู้ไหม ถ้าเขาไม่มารับผมนะโห พอเวลาเข้ามาปุ๊บผมไปทางรองเลยอะแป๊บเดียวถึง เนี่ยโหสุดยอดสุดยอดเนี่ยเขาก็มีคอนเทนต์นี่นะ
ต้องขอบคุณยาซีนมาก
แต่ว่าผมจะไม่เอ่ยชื่อก่อนผมจะไปดู YouTube ก่อนถ้าหากว่าเขาทำช่องของเขาดีเนี่ยผมจะแนะนำแต่ต้องถ้าช่องเขาไม่ดีเนี่ย ผมจะยังไม่แนะนำต้องเขาต้องปรับปรุงตัวเองก่อนผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อเพราะถ้าเขาเอ่ยชื่อแน่นอนเพื่อนเพื่อนต้องไปกดไลค์กด subscribe แน่นอนงั้นผมอย่าเพิ่งก่อนอย่า
ต้องขอบคุณยาซีนมาก
เพิ่งเอ่ยชื่อช่อง ห้ามตำครกหรือตอกสิ่งของใดๆในห้องทุกห้อง มีด้วยห้ามตำครกป้าย <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นป้ายแปะที่ถนนที่บันไดห้ามตำครก โอเคเพื่อนๆเมื่อกี้เนี่ยนะผมก็ได้วางของด้านในแล้ว แต่ว่าผมก็ได้ถ่าย ด้านในแล้วและผมรู้สึกไม่สบายใจอยากจะลบไฟล์ที่ผมได้ถ่ายด้านในเพราะว่ามันเป็นห้องส่วนตัวไงคือผมมีกฎอย่างหนึ่งเวลาไปนอนบ้านใครมาไหนเนี่ยนะที่ไหนมาไหนเนี่ยผมไม่อยากจะเอากล้องไปถ่ายบ้านเขาเพราะบางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัวไงเพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆอย่างงนะ โอเคผมขอพักผ่อนแล้วผมเหนื่อยแบบจะเป็นจะตายมากๆเหนื่อยอะไรเขาก็จะไปทำงานเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้เลยและถ้ามีอะไรผมจะเปิดกล้องอีกทีนึง ยังไม่อาบน้ำเลยดีที่ทาจักรแล้แล้ว
Go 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 ปืนใหญ่พญาตานีร่วมใจร่วมแรงร่วมเชียร์นำชัยมาให้ดินแดนลังกาสุกับเกียงไกล
โอเค มาแล้วครับ เพื่อนๆอาจจะงงอยู่ในห้องผมมาอีกทีที่สนามเลย เพราะว่าเมื่อวานอ่ะเราทำกิจกรรมอะไรเยอะมาก แล้วก็ผมไม่มีแรงง่วงนอนตอนเช้าวันนี้แล้วก็เล่นอะไรได้เยอะมาก โผล่มาอีกทีวันนี้เลยวันที่ผมบอกว่าเป้าหมายของคลิปนี้ก็คือการมาเชียร์บอลทีมปัตตานีเอฟซีขึ้นดิวิชั่น 3 ครั้งแรกในชีวิต
ที่นั่นผมว่าให้มา4 โมง ตอนแรกก่อนจะขึ้นเชียร์ก็ต้องให้
เชียร์ปัตตานี
ตอนนี้ครับเพื่อนๆเรามาอยู่ด้านหลังเนี่ย ตอนนี้นะถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยทีมปัตตานี FC กองเชียร์จะกระจายเนื่องจากว่า แบบกองเชียร์จริงๆที่มีกลองมีอะไรเนี่ยเขาต้อง cancel plan กระทันหันเนื่องจากเขามีโปรแกรมอะไรบางอย่างทำให้พวกมือกลองเนี่ยไม่ได้มาทำให้มีแค่กองเชียร์อย่างนี้ โค้ชตะกี้ไม่ใช่โค้ชผู้จัดการ ปัตตานี จากกุเน่
เสมอ
ปัตตานี FC จากกุเน่ อันนี้ที่ต่อมา เปลี่ยนสำรองครับเนี่ยเยี่ยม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 โอล่า วักุโปครับ
แล้ว
Aduh. Kuno lajak kecil Brazil Portugis.
Ni ya
Ya pas pasti yo kecek Portugis. ครับตอนนี้ ครึ่งหลังครึ่งที่สอง คนนี้คนบราซิเลียนแต่อันนั้นคนลาวมิสซาดา สบายดี ผู้จัดการคนนั้นเป็นโค้ชกางเกงสีแดง เนี่ยพี่ๆนี่ก็เป็น ที่เป็นกัปตันส้มตรงเนี้ยสีส้มตรงเนี้ยนั่นคือ เป็นกัปตันทีม ใช่ครับมาแล้ว3แต้มครับ3แต้ม Sakit kaki nah. Sakit kaki. Kenapa dah kena teh ni pop gitu. Oh, ni เจ็บขา ครับกองหน้าทางซ้ายของเรา <laughs> ทุกคนรู้ว่าสุดท้ายแล้ว 2-2 เสมอต้องกลับบ้าน พอดีว่าวันเนี้ยเสมอ 2-2 แล้วก็แรกๆอะนะส่วนใหญ่จะมีนักเตะคอยมาตรงนี้ แล้วก็มาคอยขอบคุณนักเตะที่มาแบบว่ามาเป็นกำลังใจให้นะมาขอบคุณพวกอะไรอย่างเงี้ย แต่เนื่องจากวันเนี้ยที่เขาต้องรีบกลับไปเลย เขาไม่ทันมาขอบคุณแฟนบอลเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าเขาเนี่ย ต้องรีบขึ้นเครื่อง เครื่องกำลังจะถึงแล้วเขาจะกลับบ้านแล้วเขาก็เลยบอกเอ้ยขอโทษฉันต้องกลับก่อนอะไรนะประมาณนี้ ว้าวการปั่นทั่วไทยครั้งนี้เนี่ยนะคือแบบเป็น คลิปแรกเลยที่ไม่ใช่3จังหวัด มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ แล้วก็ผมจะอยู่กรุงเทพอีกแค่วันหนึ่งผมจะไปซื้อรองเท้า อีกแค่วันสองวันผมก็จะอยู่กรุงเทพละหมายถึงว่าจะหนีออกจากกรุงเทพละ จะไปทางชลบุรีไปที่ที่หนึ่งโอเค ไม่บอกได้ก่อนเส้นทางไหนเพื่อนๆลุ้นแล้วเจอกันใหม่ครับบาย ไม่เป็นไรมาเล่นบ้านเขา2-2
Yes, I go. Yes, yes, I go. Yes, I go. Yes, I go.